จากแพะนี่ครับเลี้ยงมา3 ปีหรือแบบมันเป็นรายได้รายเดือนหรือรายปีหรือรายมื้อจังไดครับแนะนำให้ฟังหน่อยครับ
คันเว้าก็
ตัวเลี้ยงนี่ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งลูกทั้งหยังแม่นบ่
ครับแม่นๆครับ
เฉลี่ยรายได้ต่อปีจักบาทครับผม
ประมาณ แสนนี่แหละครับ
อ๋อประมาณแสน
คือว่าทดลองเลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วครับ มันบ่มีหยังมากมายนะครับ มันบ่ได้
ครับ
จุกจิกคือจั่งเลี้ยงแพะนะครับ
อ๋ออยู่กับหยังกันครับ
<laughs> ตอนละกันอันนึงก็อยู่กับใจรักครับ
ใจรักเนาะ
ครับใจรักครับ
ใจรักการเลี้ยงการเกษตรเนาะจริงๆคนอันนี้ก็สำคัญเนาะนะครับใจรักบ่พอต้องเกิดรายได้แต่ว่าเห็นหยังคันใจรักแล้วก็มุ่งมั่นทำมันเต็มที่มันเกิดรายได้ของมันเองเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
โอเคครับ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 มาจำ1,000ครับ
มาเบิ่งสิเฮาม่วนอยู่ครับแต่ว่าพ่อเลี้ยงเฮา เมื่อยไหม ผมบอกเลยว่าผมเมื่อยผมสู้บ่ ภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับบ้านผมเองนะครับก็ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณสัก12 กิโลนะครับก็ มีคนที่สนใจครับอยากเลี้ยงหนูนะครับก็ผมรู้สึกดีมากๆเลยที่มีคนแถวๆพื้นที่อยากเลี้ยงด้วยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปรับซื้อไก่นะครับเนาะตรงนี้ก็ผมผ่านไปผ่านมาบ่อยนะครับมองเข้ามาก็รู้สึกชอบมากครับฝั่งนี้มองเข้ามาก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับมีเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงทุกอย่างนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาหรอกครับแต่มองมาแล้วก็รู้สึกว่าแต่ก่อนในใจว่าเฮ้ยเขาน่าเลี้ยงจะหนูน่าจะเลี้ยงหนูด้วยนะครับในที่สุดก็ความฝันเป็นจริงครับเขาเลี้ยงหนูครับผมเขาเลี้ยงหนูนะครับเขาก็ไปติดต่อมาแล้ววันนี้ก็มาลงหนูให้เขาครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมไปแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับผมนี่ฮะ
ขยาย
อันนี้ก็ทำฟาร์มใหม่เลยครับเนี่ยครับแต่ว่าใช้ไม้ยูคาเหมือนที่ฟาร์มนะครับแต่ก็ ใส่เมทัลชีทสังกะสีใหม่นะครับดีกว่าของผมครับประมาณนั้นโอเคครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มครับ มานี่ครับผมจะย่างนี้ไปใช้ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อพี่หยังครับผมเนี่ย
สมัยครับ
พี่สมัยยุนี่อยู่ใส่ครับผม
อยู่บ้านสว่างนิคมครับ
บ้านสว่างนิคมตำบลครับผม
ครับ ตำบลหนองคู
ตำบลหนองคู
อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่น
จังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมิครับผมก็มองนี่เป็นพื้นที่ที่ผมรู้สึกว่าอยากเข้ามาครับเพราะว่าผมขับรถผ่านไปทางหน้าบ่อยครับแล้วก็เห็นมองนี่คือยังเป็นเกษตรผสมผสานมีเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวแล้วก็มีปลูกหญ้ามีสวนเกษตรหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม ครับ
เริ่มต้นเห็นมาจากปีแล้วครับเนี่ย
แล้วเปิดอะไรครับเลี้ยง
เลี้ยงพวกนี้เฮ็ดหยังทุกอย่างเนี่ย
เลี้ยงแพะมาอยู่เกือบ3 ปีแล้วครับ
เกือบ3 ปีเรื่องนี้นะครับเนาะ
ครับผม
เป็นจังไงนะครับพาผมไปเบิ่งแพะนะครับ
<laughs>
ครับผมเรื่องแพะเอาบอกอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจังไดครับในส่วนของแพะนี่เป็นจังไดนะครับแบบเลี้ยงมา3 ปีนี่รายได้เป็นจังไดปัญหามันมีหยังเกิดขึ้นบ่หรือจังไดครับผม
ก็มีปัญหาแหน่แล้วก็เรื่องรายได้ก็พอ
ต้องได้ครับบ่ได้บ่เลี้ยงฮอด3 ปีดอกต้องเลี้ยงแต่ปีแรกแล้วล่ะ
แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับรายได้
ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าคือคันคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงแพะอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มอยากมาเบิ่งพวกนี้สามารถเข้าเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ครับผม
สามารถแนะนำได้บ่ครับ
แนะนำได้ครับ
อันนี้เลี้ยงเป็นกลุ่มคนเดียวเลี้ยงเป็นกลุ่มครับเนี่ย
เดี๋ยวเป็นกลุ่มครับ
กลุ่มมีทางไหนนะครับกลุ่ม
กลุ่มบ้านเลาะๆบ้านเนี่ยครับบ้านหนองเม็กแหน่ครับ
อ๋อคือชุมชนแถวๆนี้ครับ
ครับเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจ
อ๋อแต่ก่อนก็นี่ครับข้างๆเห็นปลูกบักสีดาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังโอ้เลี้ยงหลายอย่างครับงัวก็เลี้ยงโอ้เป็นคนมักเลี้ยงตัวเนี่ยครับ
ครับ <laughs>
อ๋อโอเคโทษนะครับรายได้ จากแพะเนี่ยครับเลี้ยงมา3 ปีหรือแบบมันเป็นรายได้รายเดือนหรือรายปีหรือรายมื้อจั่งใดครับแนะนำให้ฟังหน่อยครับ
คันคัน คันเว้าก็คือว่าเป็นรายปีไปครับ
อ่า
เป็นรายปีเพราะว่าเป็นรายเดือนก็ยังบ่ทันนี่ครับ
รายปี เพราะว่าแพะมันออกลูกใช้เวลาจักเดือนจึงออกลูกแล้วจั่งมีรายได้ครับผม
แพะก็ท้องอยู่ประมาณ5 เดือนครับ
5 เดือนเนาะ
ครับ
โอเคครับอันนี้เลี้ยงประมาณจักตัวเนาะแพะเนี่ยครับ
ตอนนี้มีอยู่40กว่าตัวครับ
อ๋อ40กว่าตัว40กว่าตัวเลี้ยงนี่ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งลูกทั้งหยังแม่นบ่
ครับแม่นๆครับ
เฉลี่ยรายได้ต่อปีจักบาทครับผม
ประมาณ แสนนี่แหละครับ
อ๋อประมาณ100,000 โอ้เยี่ยมมากๆครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมันก็ใครกับเฮ็ดอย่างอื่นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับผมบัดนี้
<chuckles>
คิดจั่งใดจั่งอยากเลี้ยงหนูบัดนี้ครับผม
คือว่าทดลองเลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วครับมัน
อืม
บ่มีหยังมากมายนะครับมันบ่ได้
ครับ
จุกจิกคือจั่งเลี้ยงแพะนะครับ
อ๋อครับผมบ่ได้จุกจิกบ่ได้มีหยังมีปัญหาหยัง
ครับ
อ๋อก็เลย ตัดสินใจลงเลยบัดนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคอันนี้เฮ็ดโรงเรือนใหม่ละจักบาทครับโรงเรือนเนี่ยครับ
เรื่องประมาณ20,000กว่าบาทนี่แหละครับ
20,000 กว่าบาทรวมเบิดเนาะ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างถูกแต่ไม้เนี่ยไม้แสดงว่าไม้เจ้าของเลยหรือซื้อมา
<chuckles> บ่ซื้อครับต้นละ20 บาท30 บาท
อ๋อไม้ยูคาเนาะขอซื้อเพิ่นอ๋อโอเค
ขอซื้อเพิ่น ครับ ไม้ของบ่มีจักต้น <chuckles>
มันก็บ่ได้แพงปานใด
ครับ
ก็20,000ถือว่าถูกเดะครับจุบ่อได้โอ้ประมาณผมว่าได้ประมาณเกือบ50บ่อนี่40-50บ่อได้อยู่เดะเนี่ย
ครับ ได้อยู่ครับ
แม่นบ่โอ้ได้เยอะเลยครับก็คือขยายจริงๆก็คือในการเลี้ยงหนูคันให้มันเกิดรายได้ต่อเดือนหรือรายได้ประจำจริงๆมันควรจะมี100แม่พันธุ์ขึ้นไป
ได้อยู่ครับ ครับผม
ครับก็คำนวณเบิ่งว่าต้องมีเท่าใดเนาะครับเนาะ มันถึงจะเกิดรายได้แต่ว่าเริ่มต้นจากชุดนี้ก็คือถือว่าเริ่มต้นใช้ได้แล้วก็ค่อยขยายไป นะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นครับผมมีหยังสิฝากถึงท่านผู้ชมบ่ครับที่อยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้อยากเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวเลี้ยงหนูจั่งซี้ครับ ขึ้นอยู่กับหยังกันครับ
<chuckles> ตอนละกันอันหนึ่งก็เกี่ยวกับใจรักครับ
ใจรักเนาะ
ครับใจรักครับ
ใจรักการเลี้ยงการเกษตรเนาะจริงๆคนอันนี้ก็สำคัญเนาะนะครับใจรักบ่พอต้องเกิดรายได้แต่ว่าเฮ็ดหยังคันใจรักแล้วก็มุ่งมั่นทำมันเต็มที่มันเกิดรายได้ของมันเองเนาะ
<chuckles> ครับ ครับผม
อา โอเคครับ ถ้ามีคนสนใจครับอยากจะมาเลี้ยง แพะหรืออยากเลี้ยงหนูหรืออยากมาชมการเลี้ยงงัวอยู่หมองนี้ครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ครับเอาอยู่นี่อยู่ในอีกรอบหนึ่งครับอยู่หมู่บ้านครับผม
ไปบ้านสว่างนิคมครับ
บ้านสว่างนิคมตำบลครับตำบลหนองคูครับผม
ตำบลหนองคูครับ อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่น
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิก็ห่างกันประมาณ12กิโลเนาะผมมาว่าหันครับจับ GPS มาก็มีหยังก็ได้คุยกันเนาะครับเนาะ
ครับครับผม ครับ
โอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่ยังเนาะ
สมัยครับ
พี่สมัยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ ครับนี่ฮะ อันนี้งัวครับ งัวพันธุ์หยังครับเนี่ย นี่
ลางฟาร์มบ่ได้ลางเทื่อบ่ได้
เสียงบ่มัน นี่ อันนี้ก็งัวครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะครับประมาณ40ตัวครับตัวนี้กำลังกินอาหารอยู่เลย สวัสดีครับ เข้าไปไหนคุณแม่เขาไปไหนวะครับเนี่ย เข้าไปทางไหนนี่บ่ครับ โอเคครับอันนี้ก็ มาเบิ่งแพะนี่สวัสดีครับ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 ชื่ออะไรเราเนี่ยแหมนางเอกชื่ออะไรชื่ออะไรครับ นี่อันลูกมันจักเดือนครับเนี่ย
บ่ได้ถึงเดือนจ้ะ
ไม่ถึงเดือนโอ้ใหญ่แท้นี่เนาะ
อันนั้นเดือนครึ่ง
มันกินอาหารเบิดมื้อหรือกินช่วงไหนครับเนี่ย
ถ้าให้มันก็กินหมดมื้อแหละจ้ะ
ให้มันกินเบิดมื้อ
จ้ะแต่ว่า
มีหน้าที่กินอย่างเดียวกินแล้วก็ขี้อย่างเดียว
จ้ะ เฮาก็ให้มันเบิดแล้วก็ให้มันพักผ่อนแล้วก็บ่ายให้อีกเที่ยหนึ่งจ้ะ
จักเดือนยังเริ่มขายครับนี่ครับผม
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนตั้งแต่เริ่มออกมา5 เดือนก็ขาย
จ้ะ5 เดือนค่ะขายได้แล้ว
บัดนี้ระยะการทางขั้นการทองออกลูกจักเดือนครับเนี่ย
ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน
จ้ะแล้วก็เว้นอีกประมาณ2 เดือนเดือน2 เดือนก็ค่อยทับ
ปีหนึ่งนี่ได้ประมาณจักรุ่นครับผม
เต็มที่สองจ้ะ เผลอๆบ่ถึงสองซ้ำ
บ่ถึง2ซ้ำเนาะ
จ้ะ
บัดนี้การขายครับขายเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือขายเป็นเนื้อไปครับเนี่ย
อยู่นี่ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์จ้ะ
อ๋อพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวกระจายไปอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
โอ้คันขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็รายได้ดีด้วยครับตัวหนึ่งจักบาทครับพ่อแม่พันธุ์นะครับเนี่ย
ตัวผู้ก็ 8,000ขึ้นจ้ะถ้าตัวแม่ก็8
อ๋อ 8,000ขึ้น พ่อแม่พันธุ์นี่ประมาณจักเดือนจังขายได้ครับพ่อแม่พันธุ์5 เดือน
บ่จ้ะ7-8 เดือนพุ่นละจ้ะเพราะมันก็พร้อมทับพร้อมหยัง
ตั้งแต่ อ๋อพร้อมทับประมาณ8 เดือนถึงจะเริ่มขายได้ก็โอเคตัวมันประมาณ
จ้ะ
8,000ถึง10,000แล้วตัวสวยบ่สวยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคครับ
อยู่นี่ก็เน้นสวยก็มีอยู่จ้ะตัวแพงก็มีอยู่
มีคนมาสนใจหลายบ่ครับ
ก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยอยากขาย
อ๋ออยากเลี้ยงไว้ขยายก่อนจริงๆยังก็ตามคันมันหน่อยอีหลีคันมันขายไปเฮาก็บ่มีหยังขายมันขายบ่ต่อเนื่องเนาะ
จ้ะเลี้ยงไว้ขยายก่อน แม่นอยู่จ้ะ
ตอนนี้คนแถวนี้ก็คือ
อยากให้มันหลายๆก่อน
คนกำลังมักเลี้ยงอยู่มีคนมาส่งเสริมมาเบิ่งแหน่บ่ครับไอ้แบบปศุสัตว์หยังครับ
จ้ะ ก็มีแหน่อยู่จ้ะ มีอยู่จ้ะ
อ๋อ
ก็เพิ่นก็มาฉีดยาให้อยู่
มีหยังแนะนำคนอยากเลี้ยงแพะบ่ครับ คันอยากเลี้ยงแพะอยากมาซื้อจังซี้สามารถเข้ามาเบิ่งได้บ่ครับ
ได้จ้ะได้
อ๋อครับผมเนาะ
มาได้อยู่
แล้วมาเบิ่งก็มาเบิ่งสิได้เนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอเคครับผม
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
บางสีเฮามวนอยู่ครับแต่ว่าพ่อเลี้ยงเฮา เมื่อยไหม
น่าจะจ้ะ
มาจำ 1,100ครับ
ผมบอกเลยว่าผมเมื่อยผมสู้บ่
จ้ะ
กด subscribe ให้หรือยัง